สวัสดีสมาชิก FC แฟนหวยหุ้นนิเคอิ ทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 6 ตุลาคมพี่น้องวันที่ 6 ตุลาคม <coughs> ก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิกผู้ที่ติดตามช่อง จะได้นำไปพิจารณาพี่น้อง ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้ ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง เลขก็มีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้าง เอาก็เลือกได้พี่น้อง เลือกได้เลือกพิจารณาเบิ่งว่า เลขใดมันเดินหุ้นใดมันเดิน หุ้นใดเดินเท่ากับตามหุ้นนั่นตามเลขนั่นพี่น้อง สำหรับ ผลหวย หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 5 ตุลาคม ผลก็ออก 597 ล่าง 76 แอดลงคลิปไว้ครับ สายวิ่งสายรูดกระเด็น 5 กับ 6 กระมา 5 กับ 6 กระเด้งพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดเด้ง 5 กับ 6 แต่ว่าชุดเจาะบ่แตกพี่น้อง ชุดเจาะบ่แตกเจาะบ่ผ่าน มี 59แต่ 59ไปอยู่ข้างหน้าพี่น้องออก 597ก็น่าเสียดายพี่น้อง ก็ว่าเป็นหยัง หลุด เอากะเบิ่งไหมพี่น้องตามไหม พิจารณาไหม อาจจะมีเข่ามีหลุด ถ้าชอบก็ตามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แอดจะมาลงแนวทางของวันที่ 6 ตุลาคม นี้เช้าวันที่ 6 ตุลาคมพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันเลยแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้า ของวันที่ 6 ตุลาคม <coughs> นี่เช้าวันที่ 6 ตุลาคม สายวิ่งสายรูด ชุดเจาะ2ตัวบนล่างก็จะมี 47 49 46 48 สายวิ่งสายรูด กระเด็น4ร่อง5พี่น้องเด่น4ร่อง5ถ้าเกิดไพ่มักจับคู่กันค่ะตัวเด่นเอาตัวเด่นจับคู่กัน4 5 5 4ก็ได้พี่น้องแต่ว่าแอดจะบ่ค่อยเอาตัวเด่นจับคู่กัน บ่มักตัวเด่น4ก็ เอาตัวร่องเอาหาไปจับพี่น้องก็จะได้57 59 56 58ก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้า ชุดเจาะสองตัวบนล่าง ส่วนชุดเน้นนะ แอดก็จะเน้นให้เกือบทุกคลิปเกือบทุกหุ้นพี่น้อง เน้นแล้วบางทีก็ไม่มา บางทีก็มาพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง แต่แอดก็เน้นให้เกือบทุกหวยเกือบทุกหุ้นพี่น้อง ชุดเน้นแอดก็จะเน้นไปที่ 47 49 ก็ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเกิดใครชอบสามตัว ใครชอบสามตัว ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดมักสามตัวก็เอาไปพิจารณาได้ ถ้าชอบก็จั่งตามพี่น้อง ชุดสามตัว 547 549 ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 6 ตุลาคมพี่น้อง ชอบก็ตาม บ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆ มันๆ ทุกคนครับ